นี่เลย ช่อใหญ่อลังการงานโชว์จากบ้านฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ห้าหมื่นบาท อันนี้ อันนี้มาแบบกอนมู บ้านฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ห้าหมื่นบาทบอกเกี่ยวกบมือเร็วปรบมือแปะแปะเร็วโอ้โห ปรบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามาปรบมือแปะแปะหมุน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  อันแล้วก็จากผู้ใดเนี่ยบ้านฮักน้องลี่โอ
มันอย่างที่แบบ
บ้านฮักน้องลี่โอ บ้านอีหยังเนี่ยนี่พูนะอันนี้เป็นของ ส่วนใช่ไหมเขาให้เขาให้เขียนมาใช่ไหม
เขียนทุกคน
อืมอันนี้เป็น วาย อันนี้เป็นอะไรเนี่ยน้อยๆเนี่ยขันสองเฮ้าจองมองตาผ้ายางเด้อตายางยางเอาตาพนะเกี้ยวจางยางยางอลางยางยางอลางยางยางเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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  เอ้ยเจ้านะ ก็จะมี Dior มี Chanel มี Louis Vuitton มี อย่างอื่น เอ็ม แอล บี มี อย่างเนี่ย นาฬิกา มีทองคำมีอย่างจะมาเปิดที่อันพี่น้องมี ออโรลา บ้านฮักน้ำตาอนงนาถอันนี้ Happy Birthday บอสบิ๊ก จากบ้านฮักมัมหมีเอ มัมหมีฮักเบบี อันนี้อันใหญ่ๆนี่ข้างในของพี่ พี่ดิวธีรพัฒน์ พี่ดิวธีรพัฒน์เอามาให้เอ้าเอ้าครบอยู่บ่ อะไรมันอาจอาจจะถ้าดอกไม้สดไม่ได้เอาขึ้นมาด้วยพี่น้องดอกไม้สดจะอยู่ข้างล่างเพราะมันน้องมีน้องโตเกียวอยู่ข้างบนเลยไม่ได้เอาขึ้นมา นี่แหละพี่น้องหลายคนอยู่ แม่ต้าบ้านฮักน้องซีเกม บ้านฮักเต้ารอยยิ้มแม็กซ์ลัน อันนี้บ้านไหนอีกแล้วนี่ พี่พี่สายแซบพี่เปิ้ลพี่เก๋ไก่พี่ไพพี่เต๋าพี่วีอะไรนี่ บ้านฮักน้องซีเกมได้สองช่อยเหรอป้า อันนี้บ้านน้องฟิล์มป่ะแม่น้องฟิล์มเอามาให้ มา ของใครตกหล่นขออภัยแล้วนะอันนี้บ้านน้องเลนี่ดุกดิก ลูกจุกจิก เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวอันนี้บ้านฮักเพื่อนฟินแลนด์เดี๋ยวจะจะแจงรายชื่อมีใครบ้างหลายคนแห้งพี่หน่อยเลยผมจะโพส ไล่สื่อลง หุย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  จำบึดจำบึด
โอ้ย
รุนรุน รุนระทึก เอา สาธุ สาธุ สาธุสาธุ สาธุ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  มา เรามาแกะอันแรกดีกว่าไหมอันนี้จากที่ไหนน้องซีแกมนั่นนี่ ว้าวพี่ซีแกมชื่ออะไรไหมพ่อเนี่ย ชาแนลเลยเหรอ อืม เขาต้อง นี่มีอย่างไรบ้างแก พี่เดี๋ยวมีตัวตรงของเอิญมีบอก เออกันไกลก็ได้ โตเกียวห้ามไกลนะ โตเกียวห้ามไกลนะ ของขวัญวันเกิด Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you ดูหลาไฮโซ ซี่แก้มเอ้ยสื่อมาอย่าง ใส่เบิ่งดู อู้เขาบอกว่าอะไรนะ Happy Birthday บอสบิ๊กพ่อบิ๊กขอให้พ่อบิ๊กมีความสุขมากนะครับจากน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิก
ใช่เหรอ
ลูกชายน้องซีแกรม น้องซีแกรม แทนแทนเป็นน้ำหอม เป็นน้ำหอมเป็นเครื่องสกินแคร์เป็นของเครื่องใช้
เออ
เนี่ย อ่านี่นะครับเป็นของชาแนลเป็น นั่นแหละ
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางอุ้ยยังบัดนี้
ใช่ไหม
แปลว่ายังนี่
จะกินนม
ยังมามาไหมลูก โอ
ออน้
ย อืมดูไข่หมอกน้อยแบบนี้ เอาเอาเอามาปูข้างก็ได้นะแต่นางอยากอยู่ตรงนี้ รู้นะ นอนตรงนี้ไหม นอนข้างพ่อไหม เออเดี๋ยวย่าเอาผ้าปูให้ ย่าผ้าปูให้ อันสอนเขาจ้องมองตาผ้า
ไม่กูก่อนเหรอ
ยาง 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 อันยาง
รอบเดียวเหรอ
สองสองเราก็ได้แค่นั้นแหละพอ หมอนมาไหมครับผม เอาหมอนนี่บอกป้าคือบอกเอาเอาเอาหมอนใหญ่หน่อยนะหมอนสีชมพูหน่อยก็ได้นะ คิตตี้ คิตตี้เลดี้ เออ กินนมแล้วก็นอนลงนอนลงฮึ
อืม
เอาเจ้านมใส่ละมัน เอานี่เจ้า เด้อกินอยู่นี่เด้อ
เฮ้ยสีนอนค่ะ
เอากินซื้อ
อ่าดองดอง เมื่อวานไม่ได้ไปเที่ยวได้เลย
ซีแกมขอบคุณมากลูกนะขอบคุณน้องซีแกมเด้อลาเอาไปแล้วไปนู่นเด้อวันนี้จิ้ว อันนี้จากไผ่เนาะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เอาหมอนนี่ใส่ค่ะ
อ๋อ เอามามาเพิ่มนี่
งามและ
อันนี้จากใครเนาะเนี่ยเนาะ จากพี่งาม ดิโอเทมบี อะไร
ไบโอเทอม
คืออะไร
เอ่
เคีย
อ
ลิฟเคีย
เอ่อทำความสะอาดหน้าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เคียเอเซน
อ๋อเช็ดทำความสะอาด
เอเซนบำรุง
เอ เอส เอ House พี่งามน้องงาม
อ๋อ
เออ
ภรรยาของเจ้าของบริษัทรับสร้างบ้านแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ ที่แถวบ้านจะได้นะน้องงาม
เออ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 
หลังหลัง
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณพี่งามนะ ภรรยาของ ซี อี โอ บริษัท เอ เอส เอ House
เอ เอส เอ House
ขอบคุณนะครับ D R D R D R สุขสันต์วันเกิดน้องบิ๊กขอให้มีความสุขภาพพี่กวางพี่เอี่ยว พี่กวางพี่เอี่ยวนี่คือคนที่ดูแลบัญชีเป็นเอ่อเป็นบัญชีอ่า ดูแลเกี่ยวกับงบการเงินของบริษัท โตเกียวมิวสิกนะครับแล้วก็ แล้วก็อะไรนะอีก
ภาษีด้วย เสียภาษีด้วย
อืม เป็นสำอางเหมือนกันเป็นเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางดีออ
ดีออ หอม อันนี้เป็นอู้อันนี้ดึงไปแล้วเมื่อวานนี้อันนี้มาจาก แม่มัด นามัดนามนามัดอย่างก่อนนามาดาเมนูเฟเจอริง แม่มัดเป็นเงินสด
อ่าอ๋อเขาให้ดื่มมา
เขาให้เดือนนี้ อันนี้จากแม่มัดโรงงานกาแฟนาริตะผู้ผลิตกาแฟนาริตะโกโก้นาริตะชาเขียวนาริตะ นี่นะครับอันนี้เป็นของแม่มัด ลูกกับน้องทั้งก่อนทั้งก่อนเท่ากันเนาะ เฮ้ยกี่กระเหยียบไปน้ำ
แบ็คกราวเป็นเงินไง
อันนี้เป็นแม่มัดกาแฟนาริตะ แม่มัดมาแม่แม่มัดกับแม่นาริตะได้หนิเด้อ ขอบพระคุณนะครับแม่มัดแม่ไม่ได้มาแม่บอก
เมื่อวานก็มีให้แม่ขึ้นไปพูดอยู่แต่ว่าแม่ไม่ได้มานะ
ใช่มีมีสคริปต์ให้อยู่มี มีให้อยู่ ฮะ นี่แหละเดี๋ยวไปจะไปนับที่หลังเอาว่าเจ้าบาท นะแม่มาขอบคุณนะครับ ดานิกแอมพู อะไรนี่ ทำไมดีออเยอะจังมันหาซื้อง่ายขนาดนั้นหรอแถวนี้
สอบขอนแก่น
ทำไมทุกคนมาจากขอนแก่นหมดเลยเหรอ ดานิกแอมพูพี่บอสเฟรมบอสมวยเอ้ยบอสมวยปะนะบอสบุ๋ม อุ้ย อะไรวะ
น่าจะเป็นแปรงหรอ น่าจะไม่ใช่เครื่องสำอางหรอ แว่นตาเหรอ
แว่นตาคริสเตียนดีออร์
โอ้ยแต่อันนี้ไม่มีในขอนแก่นนะ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ไหน
อุ้ย
เออ
อันนี้โดนใจมากเลยอันนี้ได้ใช้จริง เพราะเวลาแปลงแปลงร่างแบบไปข้างนอกอะไรเงี้ย คริสเตียนดีออร์จักบาทนี่
บอรู้ละค่ะ
มันเป็นมืออยู่บนนี้ เป็นมืออยู่นี่
มือ
วาสนาเสด็จตามือพี่น้องเอ้ยเสียอะไรดี ร้านคริสเตียนดีออ
เดี๋ยวคนไม่รู้
คริสเตียนดีออโอ้ยเวลาเดินไม่ใช่เดินอย่างนี้นะ เดินอย่างนี้นะครับรู้เป็นดีออฉันเคยเบิ่งอยู่กาจะประมาณ เมืองกว่าบาทหรืออาจจะหมื่นแปดคิดว่าเด้อ ขอบคุณครับ น่ารักมากอุ้ยใส่แว่นตาคริสเตียนดีออ จากดานิกแอมพูหน้าขาวใส พูดอันนี้เลิศ
อืม
ฮะ
ตัวสุภาพสตรี
เข้ากับไหมเนาะ เพราะว่าผมแบบ อู้อันนี้ทองคำแต่ว่าทองคำมันหลายคนให้นะเอาจริงๆคือจำไม่ได้ว่าใครบ้างแต่เขาคงจะจำได้ว่าเขาให้อะไรบ้างแต่ละคน อันนี้ทองสวย
เอ้าคืออยู่ในถุงหลุย ของเบสเหรอ
ของเบส จากน้าเอมมี่ฟินแลนด์
อ๋ออ๋อ
เป็นซองอันนี้อันนี้แล้วคนอื่นนะอันนี้คนอื่น อันนี้จากใครนะ ให้แหวนทองเมื่อวานใครนะไอ้โบ๊ท ก้องวายุ
สื่อสารนะไม่ไม่ได้หลง
โบ๊ทก้องวายุแล้วก็ใครคนนี้แหละ อันนี้โบ๊ทเนี่ยกับก้องวายุแล้วก็ใครอีกคนนึงที่อยากจำชื่อไม่ได้
ไม่นอนแล้ว
เขาเป็นสามคนน่ะ เขาหารกันสามคน เจ้าเจ้าเจ้าเอาจบเจ้า เอาเจ้าเหนียวนี่เจ้าเหนียว อันนี้จาก ร้านสักคิ้ว อาลีสักคิ้ว
อืม
อาลีสักคิ้วนี่ งงมากไม่เคย
อยู่ยโส
เอาไหม
ใช่ไม่ไม่เคยแบบว่าไปมาหาสู่กันเท่าไหร่แค่ไปทำคิ้วครั้งเดียว แต่ว่าเขาก็แบบว่า เขาบอกว่าเราเป็นคนจังหวัดอื่นไปอยู่บ้านเขาแล้วเราแบบไปผูกมิตรสัมพันธ์กับเขาเขาก็รักเรา
อำเภอเลิง
อำเภอเลิงนกทา คนอำเภอเลิงนกทาแล้วเนี่ย พี่หลีสักคิ้วอาลีสักคิ้วเดี๋ยวเขาเป็นสปอนเซอร์ด้วย อี พี หน้า อี พี สิบเจ็ด นี้ ทองคำแท่งนะครับของน้องเกียวนะนี่ ของน้องเกียวนะนี่ทองคำแท่งเด้อขอบคุณครับ อันนี้จากเจนนี่เจนนี่ซีโฟ เจนนี่ซีโฟให้ท่องเป็นท่องแผ่น แผ่นแบบ แผ่นดีๆไหม
อืม
แบบว่าเป็นแผ่นเลยอ่ะ
แผนไปสะสมไงเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง
ใช่น่ารักมาก หุ้ย ใครวะคุณคุณอันเนี้ย
เพราะเมื่อกี้เขาอยากได้กล้องแบบว่า
อะไรนะ พี่หนุ่มหรือเปล่าวะ ลูกใครเองสันมันอยู่แบบอยู่แบบสันอ่ะ ใครนี่คืออันนี้ นึกบ่ออกบอกว่าถูกบุ้ยซื้อ
พี่หนุ่มก็ใส่เป็นกล่องมาเมื่อวานวันที่มากับใคร
ที่หนุ่มเป็นนาฬิกาหรือเปล่า
จำได้อยู่แต่จำชื่อไม่ออก ผู้ใดผู้ใดหัวจะขอเป็นอย่างกับทักมาเด้อพี่น้อง
เม้นมาค่ะ
เมียนมาเด้อพี่เดียว พี่เดียวบีไทเกนมากินเด้อ บีไทเกนสดชื่นสดชื่นมากินสักสี่ห้าขวดเลยพี่เดียว กินเบกินต้องกินอันนี้ของเบคคำสิงนะนี่ อันนี้เบคคำสิง เบียร์คำสิง ลูกไปยูกับนี่ก็ยูฮัดยูเหรอลูกเอ้ย เอากล่องมาเอากล่องมาตั้งได้ไหม
กล่องใหญ่ไหมล่ะหมายถึงว่า
ลูกแขวนนอนได้นี่
ตั้งแบบนี้เหรอ อ๋อ
เข้ามา
มันไม่มีอะลูก
เอาเอากล่องอะไรได้มีกล่องสินค้า